โอ้โห โอ้โห เฟอว่ะเฟอว่ะเฟออะไรพี่เก๋
เฟอร์บี้ <laughs> ตัวสีแดงด้วยตัวใหม่
เฮ้ย เฮ้ยใช่หรอ
เออตัวใหม่ตัวใหม่สีแดงตัวนี้
ผมนึกว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดเค
เฮ้ย แอคทำไมอ่ะ
เฮ้ยเย็ดเคแอคไหมวะ
ไอ้พวกชั้นต่ำทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ยละครสอนใจซะแล้ว
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
มึงอยู่มึงก็อยู่ มึงอยู่ต่ำกว่ากูอีกเหี้ยดูดิกูยืนกูยังสูงกว่ามึงเลยเนี่ย
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผมคงคิดครับในช่วงคิดจะซิ่งครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Dcar รัก
ดิ ชูลี่
ไม่ใช่รักดีหามชั่วรักชั่วหามเสาแฮม
ไอ้เหี้ย
Dcar รัก
รักเธอนะจ๊ะเอ้ยไอ้ไปไหนอะ
นี่ไงเจอแล้ว
เชี่ยรถสวยว่ะรถแดงโลโก้เหลือง
ครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
สวัสดีครับผมโอม Dcar ครับพี่
เอ้ยคันนี้เขาเจ้าชู้เปล่าวะเฮ้ยทางนี้
เอ้ย วันนี้อยู่ที่แบบสาขาใหม่ดีกว่า Dcar Luxury สาขาเก่ากูไปไหนเจ๊ง
ไม่ไม่ไม่ได้เจ๊งยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเดิมเปิดเพิ่มอีกสาขาหนึ่งชื่อว่า Dcar ลักชู
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือบ้านพี่โอมเองเลยปะ
ได้บ้านผมเอง
อยากดูมากเลยไอ้เฟอร์รารี่คันนี้มันมี
อย่ายินดี
ทำไม
ดีอะไรบ้าง
ไม่เดี๋ยวนะไอ้ไอ้มึงทำอะไรนะมึงก็ทำอะไร
อ่ะ
ดำรงล้างรถให้เรียบร้อยนะ
โอ้โหเฮียดำรงเฮีย
ฉันจะเข้าไปพักผ่อนก่อน
นี่ ตัดบ้านเขามาดิ
อันนี้คือรุ่นอะไรยังไงบ้าง
ได้พี่อันนี้คือ เฟอร์รารี่ สี่แปดแปด จี ที บี ครับ
เท่าไหร่ผมอยากซื้อมากผมรวยมากเลย
เอ่อไอตอนมือหนึ่งน่าจะประมาณสามสิบ
สามสิบบาท
สามสิบล้าน
สามสิบบาทพ่อของเพียงโทรศัพท์ใส่แม่ง
ใช่ โอ้โหสามสิบบาทเดี๋ยวผมเอาสองไม้
เออ
แยกน้ำจิ้มให้ผมด้วย
ว่า
อุ้ยวันนี้ผมยุ่งมากผมรับงานมาสามคิว
อ๋อเดินแบบเดินละครอีเวนต์
แบกหินแบกปูนแบกทราย
เออ
สามสิบล้านมือหนึ่ง
มือหนึ่งที่สามสิบล้าน
ว้าวโอ้ไม่ตอนนี้เหลือกี่บาท
ตอนนี้เดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนละกันรถคันนี้ครับของแต่งมูลค่าประเมินด้วยสายตานะเกือบเกือบสามล้านบาทเอาเฉพาะของแต่งก่อนนะ
ของแต่งก่อน
เจาะของแต่งก่อนนะครับตอนนี้เราขายเพียง สิบเก้าจุดเก้า
อะไรนะใกล้ๆชัดๆอีกที
เก้าล้าน สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทครับ
เฮียโคตรถูกเยแค
ถูกไหม งั้นเดี๋ยว่ผมแยกน้ำเส้นจะได้ไม่อืดเอากลับบ้านเลยปะ
เอาเอาอะไร
ของแต่งก็คือล้อเนี่ยผมว่าแต่งมาแน่เลย
ใช่ครับอันนี้เป็นล้อ เอ ดี วี ครับ
ย่อมาจากอะไร เอ ดี บี
เอ ดี วี ต้องถามพี่เบิร์ตไอ้ต้องถามพี่พี่คิด
A เอ ดี วี ย่อมาจาก
A ย่อมาจาก
A นี่ย่อมาจาก ant
N D
มด
Dog
หมา
เออแล้ว V
V นี่คือ V คัต
เฮ้ยแสดงว่านี่พูดภาษาอังกฤษได้เหรออย่างอย่างแมว
ได้ แมว cat
แมป
เสือ
เสื้อ
โค้ด
เรือ
นี่โบ๊ท
ค้างคาว
แบท
แรด
หนู
เอ้ยคนคนนี่
คนนี่ people
อ๋อคน
People พ่อคนแมน
เอา
คนนี่แมน
คนนี่ man
เออ
เออแผนที่
map
แคป
หมู
เฮ้ยแคปปู
เอ้ยอร่อยนะแคบหมูร้านไหนอ่ะ
เอาแคบหมูอ่ะอ่ะคุณ
อ๋อกุนเชียง
อ่านี่ก็อร่อย
เออต้องเอาน้ำจิ้มมาด้วย
น้ำ
จ้า
เอ้ยน้ำจิ้มเออไปน้ำ
จิ้ม เฮ้ยผมเห็นเบรกนี่เปลี่ยนเปลี่ยนมาดิพี่
อ๋อเป็นอันนี้เป็นเบรกเซฮะ
เซอะไรพี่
เซรามูนอ้ายอีดอก
เฮ้ย
ด้วยพลังแห่งกัญชา
เออ
ฉันจะลมควันแกเอง
เฮ้ย
ไม่ใช่เบรกเซรามูนมันเป็นเบรกเซรามิกเป็นเบรก
เฮ้ย
สวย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 
คาร์บอนเซรามิกครับพี่
โอ้แจ๋วว่ะ
อย่างนี้ฮะไอ้คาลิปเปอร์พวกนี้อยากได้สีอะไรต้อง config เพิ่มคือไอ้รถพวกนี้เวลาเขาขายครับมันจะขายมาแต่กระดองเดียวกระดองเครื่องยนต์และล้อเดิมๆ
ถอกไหมพี่กระดอง
กระดออันนั้นนะ
อ๋อ
หมายถึงกระดองกระดองใช่ในส่วนของคาลิปเปอร์พวกนี้นะครับถ้าอยากได้สีอะไรเพิ่มตังค์ประมาณแสนกว่าบาท
กระดอง เฮ้ยผมเห็นโลโก้เขาก็ต้องเพิ่มเนี่ย
ต้องเพิ่มพี่ใช่ครับ
กี่บาทอะพี่
อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าหากว่าแบบอยากได้เป็นแบบสีนู้นสีนี้ก็ต้องเพิ่มทุกเอาจริงมันอย่างที่ผมบอกขายแต่กระดองมาสีนี้ก็ต้องเพิ่มเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่รุ่นกันไปนะชุดแต่งคันนี้เป็นของ Vorsteiner ครับชุดแต่งนี้ก็หลายแพงแพงเลย
อ๋อลิ้นเลิ้นคาร์บอนรอบคันเลย
ใช่คาร์บอนทั้งคันรอบคันเป็นของ Vorsteiner ครับพี่
ชุดนี้กี่บาทพี่พี่โอมพอรู้ป่ะ
ผมเดาได้ไหมเดานะเดานะเดานะผมผมไม่รู้จริงนะอันนี้อยู่ประมาณน่าจะมีล้าน
เดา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  อ่า
น่าจะมีล้าน
สี่ชิ้นนะนี่สมมุติถ้าผมซื้อเนี่ยทะเบียนแถมป่ะ
ไอ้ทะเบียนนี้ไม่ได้ให้ฮะทะเบียนนี้เจ้าของเอาคืนแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะแถมม้เพิ่มมา
ไม่ได้ให้หรอ
กี่ตัว
ตัวนี้อันนี้เดี๋ยวแถมเพิ่มอีกสองตัวช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้นอนทำงานเยอะ
ล็อกฟอยให้ด้วยนะ
ไม่ล็อกให้ด้วยใช่เดี๋ยวผมพันหลอดให้เลย
แหมรอเลยนะไอ้สัตว์
แล้วแม่งถูกด้วยช่วงเนี้ย
อ่ะเร็วรวมถึงสปอยเลอร์หลังด้วยครับสปอยเลอร์หลังตัวนี้ก็เป็นของ
อ๋อสปอยเลอร์หลัง
Wall Steiner ไหนลองออกเสียง
วอลไซเนอร์
ไม่ไม่ Wall
วอ
Wall
วอ
เอา Wall เดี๋ยว Wall คุยพูดแบบ Wall Wall พูดดิ Wall
วอ
เอาแบบนี้เลย Wall Steiner
วอลไซเนอร์
Wall
วอ
Wall
วอ
ข้ามดีกว่าครับรวมถึงท่อตัวนี้ท่อก็เปลี่ยนมาแต่ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้วตัวนี้เป็นเครื่อง
อันนี้รับ
วี แปด ฮะเทอร์โบ
อันนี้รับเหรียญอะไรบ้าง
อะไรนะฮะ
ตอนหยอดรับรับเหรียญอะไรพี่
รับเหรียญห้าเดียวฮะ
อ๋อเราปุ๊บโทรหาแฟนได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ จ่ายกดโทรได้
กดดิกดดิกดดิ
ศูนย์
เอาแล้ว
ศูนย์
แปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นภาษาจีน
ครั้งครั้งข่วยครั้งข่วยใหญ่
ทะลึ่ง
กดได้ด้วย
เออไม่ใช่เป็นไฟเบรก
เออ อ๋อไฟเบรก
อ่ะไอไฟเบรกตรงนี้มันจะเหมือนเอฟ
เหมือนเอฟวัน เลย
วัน ใช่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 อันนี้อันนี้เขาจำลองมาจาก
อ่า
เอฟ วัน เลยครับครับ
อันนี้คือเดิมๆนะพี่อันนี้เดิมๆเลยปะ
อันนี้เดิมๆครับในนี่เดิมๆเลยครับใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นเครื่อง
ที่เราเห็นกันอยู่
วี แปด Turbo
อันนี้คือที่เราเห็นกันคือเครื่องแบบเดิมๆเลย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือเครื่องเดิมๆเลยมันจะใช้เครื่อง วี แปด Turbo ครับนี้แรงมากนะครับจะใช้รหัสตัวถังตัวนี้นะใช้รหัสว่า
อ๋อเทอร์โบแล้ว
สี่แปดแปด จี ที บี แต่ถ้าเป็น สี่แปดแปด Spider มันจะเปิดประทุนได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็น จี ที บี มันจะเป็นหลังคาแข็งแบบนี้และตัวนี้เป็นตัว
อ่า
Turbo แล้วแต่ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ลักษณะจะคล้ายกันชื่อรุ่นว่า สี่ห้าแปด ตัวนั้นจะเป็นตัว เอ็น เอ ไม่มี Turbo
อ๋อแล้วสมมติถามเล่นๆสมมติซื้อจากพี่โอมไปเนี่ย
ใช่ครับ ได้พี่ ครับ
รถมีปัญหาเนี่ยพี่โอมทำอะไรได้บ้าง
ก็ดูแลให้ดูแลได้
มีหลังการขายด้วย
อย่างนี้ฮะไอ้รถพวกนี้ครับต้องคุยกันว่ารถพวกนี้ใครขับไปก็อยากรู้ว่าอุ้ยแรงแค่ไหนจริงป่ะ
อ่าใช่
พี่ซื้อเฟอร์รารี่คาดพี่คาดหวังว่าอะไร
แรง
แรงแน่นอนอะถูกป่ะขับไปวันแรกเอาเลยป่ะ
ใช่ ตัดเลยเด้โอ้โหมีตังค์อ่ะ
ซัดเลยใช่ป่ะ อ่ะแล้วคำถามต่อมาพี่ให้ผมรับผิดชอบยังไงตีนพี่กับตีนผมยังไม่เท่ากันเลยอันนี้อันนี้จริงจังนะจริงป่ะ
อ่าจริงจังจริงจังอ่า
ถูกป่ะเออใช่แต่ถ้าก่อนออกไปจากเราอะไปเช็คที่คาวาริโนได้เลยพอรถคันนี้ออกคาวาริโนมาก่อนออกจากเรานะเดี๋ยวพาเข้าศูนย์ก่อนสักรอบหนึ่งได้
อ่า ไปไปเช็คกันได้ว่าอ่านคงอ่านโค้ดได้
ไปเช็คเลยเช็คเลยใช่ ถูกต้องถ้ามันสมบูรณ์พี่รับเลยแต่ตอนที่พี่รับไปอะตีนพี่ตีนผมแม่งไม่เท่ากันจริงอะตรงๆถูกป่ะใช่อะสมมติว่าผมไม่เป็นคนไม่ได้ชอบขับรถเร็วแต่ผมชอบในรูปลักษณ์กลิ่นเสียงของมันผมก็ขับอื้ออาดอื้ออาดของผมไปบางคนอุ้ย
อ่า อ่าตรงตรงตรง อืม เหยียบตั้มตั้มตั้ม
อยากรู้เร็วเท่าไหร่ไปพังคาตีนทำไงตอบไม่ได้
ก็รับผิดชอบไม่ได้
ถูกต้องใช่ครับอาจจะพวงมาลัยก่อนเลยนะครับตอนนี้เขาถูก
อ่า
config มาให้เป็นสองสี two-tone ดำและแดงรวมถึงตัวเบาะตัวนี้ด้วยที่ท่านเห็นตรงนี้เสียตังค์เพิ่มหมดเลยนะ
ครับ อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เป็นลาย diamond cut แบบนี้ฝรั่งเรียก
อืม
diamond cut ครับเป็นลายตัดกันไปตัดกันมานะครับรวมถึงพวงมาลัยตัวนี้ทุกอย่างก้านปัดน้ำฝนก้านไฟเลี้ยวไม่มีแล้วคันนี้อยู่ที่นี่อยู่ในพวงมาลัยทั้งหมดเกียร์อยู่นี่อ่ะ
เกียร์อยู่นี่แล้ว
อย่างเกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
กึ่งเนีย
เกียร์สอง
สองเกียร์
อืมอย่าไปเล่นกับมันเหี้ยสมองไม่ค่อยดี
อย่างเกียร์สาม
สามเกียร์
อย่างนักร้อง
น้องรัก
นักดนตรี
ตีโดนนัก
นี่เยี่ยมเลยยอด
เหี้ยเป็นโดนัลด์ดักเลยใช่ไหม
ไม่มีก้านไฟเลี้ยวก็อยู่นี่
ไม่มีเลยอยู่ในพวงมาลัยหมดเลยครับอันนี้คือเกียร์เกียร์หนึ่งไปนี้นะครับเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
คือรัก
ผมพยายามข้ามให้เร็วที่สุดอะไม่งั้นผมรู้แล้วมันต้องมีช่องนี้แน่ๆอะอย่างเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
เออ เออเออ
แต่ถ้าจะลดเกียร์มาสามสองหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้แทนใช่ครับ
อ๋อซ้ายขวา
ถูกครับเขาเรียกว่าระบบแบบ paddle shift ไอ้ส่วนต่อมา
เฮ้ยรถผมก็มีฮอนด้าก็มีแบบเนี้ย
มีปะ
มี
เอาได้มีปะ
มี
อ่ะมันเป็นวิวัฒนาการมาจาก เอฟ วัน ครับใช่ไอ้รถพวกนี้ก็มีกลิ่นอายของ
อืม
เอฟ วัน เช่นกันไอ้ส่วนต่อมาไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ฮะคือไฟเลี้ยว
ไหนเนี่ย นี่อ๋อกดง่ายๆอ่ะ
เนี่ยไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาทางนี้เลี้ยวซ้ายทางนี้แต่ปุ่มถอย
แล้วไฟแล้วไฟฉุกเฉินนะพี่
ปุ่มถอยหลังอยู่นี่ถอยหลังแต่ถ้าเขาไม่รักก็ถอยออกมานะ
มัน
ไม่พร้อม
ที่จะเสียเธอไปคน
ไอ้เหี้ยจะเสียลิขสิทธิ์ประวัติเทปเนี่ย
และในส่วนต่อมาครับที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะ มาฮะ
แต่ไม่ปัดน้ำตานะครับ
ไม่ปัดน้ำตาครั
เนี่ยเล่นไอ้เหี้ยกล้องก็ไปนู้นเล่นเก็บของเนี่ย
อันนี้คือไฟสูงอยู่นี่ฮะไฟสูงทุกอย่างจะอยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดนะครับ
ไอ้ทีทีไฟสูงที
ไฟสูงอยู่ตรงนี้ครับพี่นี่ไฟสูงปุ่มปุ่มเยอะมากๆครับใช่ครับอันนี้ก็ปรับโช้คให้มันแข็งอ่อนครับในส่วนต่อมานี่คือปุ่ม start รถครับอยู่นี่
นี่
อืม
ใช่ครับรถคันนี้ก็จะมีหลายโหมดครับ Wet Sport Race อ่ะ
ต่างกันยังไงพี่
ต่างกันนี่คือรถก็คือสปอร์ตก็คือขับทั่วไปครับ wet นี่ก็คือ
เปียก
ฝนตกฝนตกใช่ครับ race นี่คือเข้าโหมดแข่งรถเลยนะครับไอโหมดแข่งเนี่ยเป็นโหมดที่โหดที่สุดของรถคันนี้นะครับในระบบของ
อือฮึ แข่งแล้ว
traction control หรือระบบการช่วยเหลือต่างๆหายไปหมดเลยเราเปิดคันเร่งแรงๆปุ๊บท้ายออกแอดแอดออกเลย
ก็คือตัดหมดพร้อมแข่งเลย
ตัดหมดถูกต้องใช่ครับโอเคในส่วนต่อมาตรงนี้ครับปุ่มถอยหลังอยู่นี่นะครับถ้าจะถอยหลังก็กดปุ่มปุ๊บมันก็จะถอยให้เลย
อืม
นะครับไอตัวนี้
อือฮึ
auto ก็คือหมายความว่ากดปุ๊บมันก็จะขับเหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไปรถสบายๆเลย
อ่า บ้านบางคนลูกระนาดเยอะทำไงอะพี่
อุ้ยตัวนี้มีลิฟต์ยกสินี่ไปดูที่ล้อไปดูที่ล้อนี่กดกดปุ่มปุ๊บยกเลยนี่
อ๋อเหรอ อะไรเนี่ย
นี่
โอ้ยเจ๊เนี่ยเห็นป่ะเท่าที่กูบอกมึงว่า
บางคนเขาสงสัยนอกจากเฟอร์รารี่พี่โอขายรถอะไรบ้าง
ครับ ในณตอนนี้ที่มีก็จะมี Mini Cooper ครับมี Mercedes-Benz แล้วก็มี Honda Freed แล้วก็รถซิ่งต่างๆเอามีครบ
อ๋อฟีดยังขายอยู่
ยังมีอยู่
รถญี่ปุ่นยังขายอยู่เหมือนเดิม
ยังมีอยู่แต่นี่เราแยกออกมาเท่านั้นเองใช่ครับเราทำให้เห็นชัดเจนว่าตอนนี้เราเองก็พัฒนาจากจุดที่เราขายรถญี่ปุ่นทั่วไปก็ขออนุญาตข้ามขึ้นมาอีก
อ่า
step หนึ่งเราลองมาวัดความสามารถดูว่าตัวเรามีความสามารถพอหรือเปล่าที่จะขายได้แล้วก็ตัวเราเองนะครับมีความสามารถพอหรือเปล่าที่จะบอกบ่งบอกกับทุกคนว่านี่คือคุณภาพจริงๆแต่ที่จอดอยู่ข้างหลังเนี่ยทุกคนอาจจะเรียกมันว่ารถแต่ผมไม่ผมเรียกมันว่าคุณภาพทุกคันในที่นี้ผมไม่ได้เน้นกำไรเลยเราเน้นว่าเอ้ยเราต้องทำยังไงให้รถมันมีใกล้เคียงป้ายแดงให้ได้มากที่สุดติดต่อที่เบอร์ผมได้เลยนะครับศูนย์
อืม
แปด หกครับสาม หก แปด เก้า แปด สี่ แปดครับโอม Dcar ครับ
อ่ารถญี่ปุ่นรถอะไรมีหมดหาให้ให้ได้หมด
ใช่ครับ ได้ครบมาเลยได้มีครบมีครบหรือว่าติดต่อที่เพจของเราก็ได้นะครับชื่อเพจว่า Dcar ครับคอนเทนต์ของเราคือจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเป็นตลกที่ขายรถได้นะครับแล้วก็เป็นที่รวบรวมคุณภาพไว้ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
อ่า อืม โอ้โห
จะไปกันแล้วเหรอเนี่ย ไปแล้วฮะ
นี่ฮะสวยปะ ถ้าได้คันนี้ไปพี่โอมมาคุ้มไหมพี่ ลูกค้าคนต่อไป
คุ้มมากพี่ ใช่คุ้มมากแค่ของแต่งเนี่ยต้องมี สองสาม ล้านนะโช้คเนี่ยก็หลายแสนแล้วพี่โช้คเป็น เค ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ชุดแต่งเป็นของ
อืม
Vorsteiner ใช่ครับแต่ของไม่เคย
เฮ้ยคันนี้วิ่งไปกี่โลแล้วพี่โอ
นี่คันนี้วิ่งหมื่นกว่าเอง
จริงป่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ยพี่เนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ย โอ้โห อันนี้นะฮะ คนดูนะครับ ผมไม่ได้ speed ภาพนะครับ หูยหูยยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจถามด้วย โอ้โหเฮีย